มาครับ มื้อนี้มาตึกแหกัน อยู่ห้วยไร่ เป็นการลงแขกตึกปลาของหมู่บ้านครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง กับการหาปลาแบบนี้ครับ น้ำแบบนี้น้ำแห้งครับ แห้ง แห้งหลายเลย เหลือเท่าเข่า ทุกคนที่ตึกได้ทุกคนนะครับ มานะครับ ม่วนๆ